คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
กราบสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ปี สองห้าหกสาม นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับสมายฟรีสปินคนเดิมเพิ่มเติมคือแอปเบลนะคะอูบูแอปเบลนะจ๊ะอ่ะโอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่ที่ค่ายเกมเว็บ superslot เหมือนเดิมเลยถึงว่า แบบ ปีใหม่จะเปลี่ยนไปแต่เราก็ยังเล่นที่ค่ายเกมเดิมนะ เพราะว่าติดใจในค่ายเกมนี้เนาะนี่เลยเราก็จะมาเล่นเป็นตัวเกมนี้นะคะเพื่อนๆพกทุนมาที่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะอ่า นี่นะเราก็จะเล่น bet ไปเลยนะคะที่สิบสองบาทนะคะเพื่อน scatter เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ scatter เหรอ โอ้เกมโบนัสนะทุกคนกดแค่รอบเดียวรอบเดียวกดแค่รอบแรกก็เข้าโบนัสเลยนะคะคืองงมากๆเลยนะสงสัยจะแตกต้อนรับปีใหม่นะคะเพื่อนปีหกสามนั่นเองนะก็มาดูกันนะคะว่าเกมนี้จะแตกเข้าปีใหม่แบบจุกๆจิกๆปุกปุปังปังหรือเปล่านะคะทุกคน มามารุ้นกันนะคะว่าสมายนะคะจะได้กำไรทั้งหมดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆอ่าก็เป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะคะสำหรับใครนะที่เพิ่งที่จะเข้ามาดูช่องของสมายเป็นครั้งแรกเนาะก็ฝากติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะจ๊ะโอ้โห โบนัสเข้าในโบนัสเพิ่มอีกสิบ free spin นะคะเพื่อนเป็นสิบสาม free spin เนาะเดี๋ยวสมายขอปิดเสียงแชทโทรศัพท์สักเล็กสักน้อยนะใครทักใหม่แล้วเนี่ย เบื่อจริงๆ อ่ะปิดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาปั่นกันต่อเลย เอเราจะได้ยี่สิบห้าบาทจริงๆหรอ free game ก็เข้าดีอยู่นะอย่าทำให้เราผิดหวังนะคะ ถ้าใครที่อยากไปเล่นตัวเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้นะคะเพื่อนๆบางตัวเกมก็แตกไม่ดีบางตัวเกมก็แตกดีเนาะเดี๋ยวสมายแบบ จะทำคอนเทนต์ วี เอส เกมด้วยนะในค่ายไหนก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะจ๊ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อโคตรเท่อย่าว่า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 จะได้แค่นี้นะทุกคนร้องไห้เลยนะ อือใจร้ายมากๆเลยอะ เข้าอีก อีก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มา เออ วายอีก โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะจากตัวเกมนี้นะคะ นึกว่าจะได้แค่ห้าสิบห้าบาทเมื่อกี้นะเพื่อนๆ ก็มาดูกันนะคะว่าเราได้กำไรจากตัวเกมนี้เท่าไหร่เนี่ยคะเพื่อนๆ เออ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใครที่อยากเล่นเนาะก็สามารถไปเล่นตามสมัยก่อนได้นะเจ๊ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย จุกๆเลยนะ โอ้โห ทุนเจ็ดร้อยกว่าบาทของเราก็ได้กำไรมาเยอะอยู่นะเนี่ย เกมนี้ก็ขอแนะนำเลยนะคะเพื่อนๆแตกรับปีใหม่ดีจริงๆนะนึกว่าตอนแรกแบบจะไม่ได้อะไรเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหเงินแบบวิ่งรัวๆแบบเงินแบบโอ้ย ชื่นใจนะคะแตกต้อนรับปีใหม่กดครั้งแรกเข้าฟรีเกมเลยนะทุกคน นี่นะคะได้มาเจ็ดร้อยบาททั้งหมดยี่สิบฟรีเกมเนาะ ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทได้กำไรมาที่สามร้อยกว่าบาทเนาะเข้า โอ้โหนึกว่าจะเข้านะคะ ไม่เป็นไรแล้วก็จะขอปั่นต่อไปแบบเรื่อยๆเลยนะจนกว่าแบบเราจะได้กำไรแบบจุกๆนะคะเพื่อนๆจะปังหรือว่าจะพังนะก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะนะเพื่อนๆ เบ็ดก็เล่นที่สิบสองบาทเหมือนเดิม โอ้โห จริงๆเหรอเนี่ย เอ้ย โอ้โห super respin นะคะ เข้าเออสวย อือ เกือบจะสวยแล้วนะโอ้โหได้ respin เพิ่มอีก เออ อีก โอ้โห respin เกมนี้โคตรดีเลยนะทุกคนก็เป็นครั้งแรกนะที่สมายมาเล่นตัวเกมนี้นะคะโอ้โห ได้มาเท่าไหร่เนี่ย สิบหก playline นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหรอที่เราได้โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โหไม่ผิดหวังเลยนะสำหรับตัวเกมนี้ในเว็บของ Superslot นะคะในค่ายของ Pragmatic Play เนาะ ใครที่ชื่นชอบในระบบและบริการนะคะก็สามารถไปลองเล่นกันได้หรือว่าใครที่สนใจเนาะก็สามารถไปเล่นตามกันได้นะสมัยก็เออเล่นเกมเล่นแบบเกมของค่ายนี้มาสักพักแล้วนะคะเพื่อนก็ถูกใจมากๆเลยนะก็เลยถึงแบบไม่เล่นเพจไปเล่นเว็บเกมไหนนะแต่เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นค่ายเกมอื่นๆกันดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะเพราะว่าเงินที่เราเติมก็เป็นเงินของเราเองทั้งนั้นนะคะไม่มีสปงสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าขี้เกียจรับงานนะคะทุกคนเอาพูดกันตรงๆขี้เกียจรับงานเนาะ โอ้โห ดอกนี้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทเลยนะ เพื่อนก็ได้กำไรมาแล้วนะ ตอนแรกเราก็มี เอ่อ มีทุนอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทเนาะ ก็ถือว่าจุกๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะคะ โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปถอนเงินก่อนแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ได้เงินรับทรัพย์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ฝากติดตามกดไลค์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เพื่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย